สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็จิมาเข้าสวนผักสวนครัวเนาะครับผม นี่ก็จิมาหาเก็บผักไปเฮ็ดทำอยู่ทำกินอาหารค่ำยามเย็นมื้อนี้ครับ มาขั้นแรกก็จะมาเก็บเอายอดผักกะเพราก่อนครับนี่ โอ้ แต่ว่าปลูกไว้นี่เก็บว่าเป็นดอกเบิดแล้วครับนี่ แต่ก็พอมีให้เลือกเก็บเอาได้อยู่ครับนี่ เก็บเอาแต่ยอดอ่อนๆ เอาเนาะ นี่ก็มีดอกอ่อนๆ เนี่ยเก็บไปใส่นำครับนี่ จะได้กลิ่นหอมดีครับผม กลิ่นหอมของใบกะเพรา ดอกกะเพรานี่ นี่ก็ดอกอ่อนๆ ครับนี่ นี่ก็จะมาเก็บเอาหน่วยมะเขือเปราะนำครับ โอ้ นี่หน่วยกำลังใหญ่ๆ งามๆ พอดีเลยครับนี่ โอ้ นี่ก็งามครับนี่ แต่นี่หน่วยน้อยก็พอกินได้ พอดีอยู่ครับนี่ นี่เม็ดเขายังบ่มีเนาะ ปะ มีไว้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ครับ นี่ก็หน่วยมะเขือพวงครับ โอ้ กำลังสุกแดงๆ พอดีเลยครับนี่ มะเขือพวงก็คือกัน ก็คล้ายๆ กันกับมะเขือเทศนี่แหละครับนี่ แต่ว่าเขาจะหน่วยน้อยเนาะ แถวบ้านผมก็เรียกว่ามะเขือพวงครับ แนวกินมื้อนี้ก็จิมาทำกินตามหิวตามอยากเนาะครับนี่ อันนี้ก็คอหมูย่างครับนี่ ชั้นคอหมูย่างเนาะ มีน้ำมันติดนำก็จะมีนี่ครับ ไส้หมูย่างเนาะ นี่ แล้วก็ที่ผักไปเก็บมานี่ครับ ผักสวนครัว ก็จะมีมะเขือพวง หรือมะเขือเทศน้อยๆ นะ มะเขือพวงเนาะ แถวบ้านผมเรียกมะเขือเปราะ หอมหัวใหญ่ ใบกะเพราเก็บสดๆ จากสวน กลิ่นหอมมากครับผม เดี๋ยวจะใส่รวมกันไปผัดเลยครับ ผัดกะเพราคอหมูย่าง ใส่ผักกะเพรารวมกับผักนี่ครับ สามอย่างนี่ครับผม ว่ารสชาติจะแซ่บปานไหนเนาะ มาชิมมากินนำกันครับ มาครับผม มาลงมือเฮ็ดลงมือทำ ใส่น้ำมันลงไป โอ้โห กระทะกำลังร้อนๆ ครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมื้อนี้ครับ น้ำมันร้อน ใส่พริกแกงลงไป มักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย มักเผ็ดพอดีก็ใส่พอดีเนาะ ตามความชอบ โอ้ กระทะจวดๆ เลยครับ กลิ่นหอมของพริกแกงผัดกับน้ำมันนี่ครับ ใส่คอหมูย่างลงไปกับไส้หมูย่าง นี่ นี่บ่ต้องผัดนาน เติมน้ำลงไป น้ำเปล่า เพราะว่าคอหมูย่างนี่เขาก็สุกมาเรียบร้อยครับ รอให้เดือดสักหน่อย กำลังพอดี ปรุงรสชาติครับ ใส่ผงนัวลงไป ขยายลิ้น ความแซ่บขึ้นมา นี่ เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อย ตามด้วยน้ำปลา พอดีนิดหน่อย ซอสหอยนางรม เพิ่มความแซ่บนิดหน่อย ซีอิ๊วขาว นี่เพิ่มความจัดจ้านแซ่บๆ ขึ้นมา พอดีนิดหน่อย คนให้เข้ากัน มีน้ำส่ำนี้พอดีครับ นี่เวลาสุกแล้วจะได้เอาไปซาวข้าว เอาไปแซ่บๆ กินซาวข้าวนี่ครับ มีน้ำซาวข้าวนำนี่ ใส่มะเขือเปราะลงไป นี่มะเขือพวงหรือมะเขือเทศหน่วยน้อยนะครับ นี่หัวหอมใหญ่ ใส่ลงไป กลิ่นหอมชวนหิวมากๆ เลยครับผม กินอยู่แซ่บๆ เมนูบ้านๆ ตามหิวตามอยากนะครับ มาชิมรสชาติครับ แซ่บนัวพอดีหรือยัง จัดจ้าน จัดจ้าน ปิดท้าย ใส่ใบกะเพรา เก็บสดๆ จากสวน ปิดไฟครับ โอ้โห พร้อมอยู่พร้อมกินแล้วครับผม มา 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 มากินแซ่บๆ นัวๆ นำกัน กับข้าวพื้นบ้านมื้อนี้ครับผม รสชาติชวนหิวชวนกินครับ มาครับผม เสร็จเรียบร้อย มาตักกินตักชิมหน้าเตาเลยครับ นี่ มะเขือเทศ โอ้โห หัวหอมใหญ่ มะเขือเปราะ ดูครับผม สีสัน สีสัน หิว ชวนหิว กลิ่นหอมมาก มาตักกินตักชิมเลยครับ คำแรก นี่ เน้นนี่ก่อนเลย คอหมูย่าง ไส้หมูย่าง จัดจ้าน จัดจ้าน หอมหัวใหญ่ ใบกะเพรา มาตามด้วยมะเขือเทศ ชิ้นมะเขือเปราะ นี่ พอมะเขือเทศนี่เขาจะมีความเปรี้ยวเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย แจ่ม แซ่บนัวเข้ากันดีมากครับ มาคู่กันเลย มะเขือเปราะ มะเขือพวงนี่กับคอหมูย่าง ไส้หมูย่างครับ